สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับตอนนี้เราอยู่ที่ ลานกีฬาท่าควายครับบ้านผือใหญ่ครับ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับตอนนี้แม่เข้ามาถ่ายสอบ เดินทางมาจาก ว่าสิได้จอดรถใหม่อยู่ครับพี่น้องมันบ่ตรงกัน <laughs> เดี๋ยวถ่ายลงคลิปก่อนผมจะสิได้จอดรถใหม่ นะครับ เดินทางมาจากอำเภอโคกโพชัยครับเมื่อคืนครับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเฮา ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นครับประมาณสองร้อยกับอีกสิบเจ็ดกิโลครับพี่น้อง เดินทางออกจาก งานเมื่อเช้าก็ประมาณ หกโมงเกือบเจ็ดโมง ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงสิเที่ยงแล้วนะครับพี่น้องโอ้เป็นเที่ยงแล้ว ครับพูดลูกพี่ผมโอ้ย ไปไกลแท้ คืนนี้เขาเล่นอยู่นี่นะครับพี่น้องครับโอ้ยวิวทั้งหน้าเป็นน้ำ อ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ ใหญ่เติบพอสมควรแต่ผมคิดว่า ทั้งนั้นเป็นทั้งหน้าเขาสิมาวิเคราะห์กัน หม้องนี้บ่สิเป็นทั้งหลังเวทีแต่ว่า ความเป็นไปได้ก็เป็นไปได้หลายหลายทางนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าทัน ไทยนะครับ มื้อนี้ก็ผลงานเพลงของพี่วัดศิวดลนะครับผลงานเพลงเอาบ่แฟนสิเป็นให้ครับก็จะปล่อยไปนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำกันละกันนะครับดันซอยกันเด้อครับให้ติดในมาแรงด้วยนะครับสำหรับผลงานเพลงของพี่วัดศิวดลครับ โอ้ต้นยางไงครับพี่น้อง อากาศก็โอ้ยหนาว ลมเย็นครับตอนนี้ก็เริ่ม ผมเริ่ม ดังมืบแล้วนะครับพี่น้องครับรู้สึกว่าอาการเริ่มบ่ดีแล้วสิได้กินยาก็นอนเลยได้อบัดนี้
รถแม่ค้าตัวนั้นจอดเต็มอยู่
แม่นเขามาจองแล้วตัว
เขาจองใส่ละเขา
เขาจองนี่ครับ
ขายของกี้
ที่จอดรถไม่อยู่ จอดรถเอียง <laughs> อะไรกัน แมน กันที่เขานี่ก็
โอ้ยเขาหนีอะไรก็จะสว่างเลยรอดแต่สะพาน
โอ้ เดี๋ยว
จังเมียดติดตัวนี่
ฮะสาม
กลัวกู
สาม ลองเบิ่งก็ได้ ถอยเขา
มาแล้วหนึ่งพันโน
ผู้ใดอ่ะ รถบัสมาแล้วครับหนึ่งคันผมคิดว่าของเป็นของผู้ใดเป็นไปบ่ได้
ฮะ
นอกจาก
พี่ดน
แม่นบ่
พี่ดนแล้วเราขับรถมาหอดก่อนอยู่
หรือบ่แม่น นะครับ
เอาแม่สิไปใส่
ห่วย
สิไปใส่สิไปใส่คือเปล่าลูกแก
<laughs>
มันสิเข้าคุณมันสิ โอ้มันสิมานี่บ่
ห่วย รถทีมงานผู้ใดน้อ โอ้บ่แม่นเว้ย
โอ้ครับ
บ่แม่น นี่ครับพี่น้อง
มา มา
คราวนี้เราเข้าได้บัดนี้
เขาสิบ่ได้ยับข้างหน้า
ยับไปไส นี่บ่ ถือให้แหน่ซั้น
ให้เบิ่งให้นำ มาฮอดจอดถึงแล้วครับผม หนึ่งคัน
เดินหน้าเข้าหรือถอยเข้า ถอย ถอยเข้า
เฮ้ยเขา เดินนานนั่นละ เดี๋ยวไอ้เบิ่งให้ มาบัดนี้พี่น้องเรา มาฮอดแล้วหนึ่งคัน หนึ่งคันเสร็จเสียโอ้ เดี๋ยวเราสิมา ครับ เออ เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้ ตรงเข้ามาเลย เข้ามาอีก เข้ามาอีก อีก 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 สูสี มา มา ท่านได้ใกล้อยู่ ห่างบักหลาย มา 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 โอ้ย ห่างบักหลาย เดี๋ยวไอ้ไปเบิ่งกันกล้อง พอซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยวไอ้ไปเบิ่งกล้องข้างหลังก่อน ได้ ได้ซ้ำนี่ละ มันสิจุ
ดีแล้วเราบ่คิดถอยเข้า
แม่น ได้ซ้ำนี่ละมันขาดข้างหลัง เรียบร้อย เอาพี่น้องเฮา อย่าลืมมาม่วนมาซื้อนำกันนะครับ บ้านผือ บ้านผือใหญ่ครับ ศูนย์ พัฒนาเด็กหรือว่าลานหยังเกาะ
ลานตะ สนามกีฬาท่าควาย
ส สนามกีฬาลานสนามกีฬาท่าควายนะครับ อยู่ถนนใหญ่เลย
แม่นครับ
เอารายงานสถานการณ์พี่น้องครับตอนนี้กลับมามวนมาซื้อกันมาเรื่องครับ พอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับ ลานสนามกีฬาท่าควาย
อาการเริ่ม สิได้กินยาแล้วก็ นอนแล้วครับพี่น้องครับ พ้อกันพู้นแลงพู้นล่ะ นะครับ มาม่วนมาซื่นนำกันเด้อครับพี่น้อง สนามกีฬาท่าควายบ้านผือใหญ่ครับ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้อง จอดรถนี่ครับ คืนนี้เราอยู่นี่เลยเนาะ
ไม่รู้แล้ว
แม่นบ่ มื้อเช้า จั่งได้เคลื่อนย้ายนะครับ ในส่ำนี้นะครับ <laughs> เข้าจอดได้ส่ำนี้ นี่นี่ย้านมัน ขูดนะครับ ทีมงานครูเอ <laughs> โอ้ย แล้วคือประมาณ เราสิย่างมาอยู่
ก็คือเขาโค้งนะ
<laughs> ตีโค้ง ครูเอมาแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ไว้ฉันมีสกอนครับพี่น้องครับ อย่าลืมครับเข้าไปฝากกดดันนะครับ กดชม
กดดันกดดันจังเลย
<laughs> ผมแม่น
นะ
เขาไปดันเขาไปกดไลค์กดแชร์ผลงานเพลง
ว่าฝากกดดัน
เพลงใหม่พี่วัดศิวดลซั่นตั่ว
ตกใจเบิดดูอยู่กับฝากกดดันซั่นดอก
<laughs> เอาบ่แฟนสิเป็นให้ครับ
โอ้
ผลงานเพลงใหม่ทางช่อง ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับพี่น้องครับ
ตรงไหนอีก มันมีตรงนี้ที่ห่มดีแน่แต่ว่ามันเป็นยานมันไง บ่บุ ดินน่ะ มันเป็นดินว่ามันไงอืม นี่หันมันเป็นศูนย์นั่นเด็กหน่อยมันท่านนี่มันมันสิปิด ปิดยัง มันกำลังจะปิดอ่ะมันเป็นศูนย์เด็กนะ
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด
รอตรงนี้ก่อน
Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้ <coughs> โอ้ยดอกเอ้ยจำ ขอไปครับ โอ้ยถึงฝุ่นหน่อยเดียวก็ได้โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ